ชีวิตน่าอิจฉาของอดีตสไปซ์เกิร์ลและสามี ไม่ได้มีเพียงคู่ของวิกตอเรียและเดวิด เบคแฮมที่สร้างชื่อและรายได้เป็นกอบเป็นกำในวงการกีฬาและบันเทิง บอสของ เรดบูล F1 อย่างคริสเตียน ฮอร์เนอร์ สามีของเจรี ฮัลลิเวลล์ อดีตสมาชิกสไปซ์เกิร์ล กับรายได้ราวๆ 50 ล้านดอลลาร์ของคริสเตียน รวมทั้งรายได้ที่ไม่น้อยกว่ากันมากเท่าไหร่ของเจรี ทำให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างหรูหราสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นการฉลองความสำเร็จแต่ละครั้งโดยการทุ่มซื้อรถหรูหรือแหวนเพชร ทั้งคู่ยังจัดงานแต่งสุดคลาสสิกก่อนที่จะไปฮันนีมูนกันที่แซงโทเปรในฝรั่งเศส แน่นอนว่าพวกเขามีบ้านหรูทางเหนือของกรุงลอนดอนที่อาศัยอยู่กับลูกๆอย่างบลูเบลและมอนตี้ นอกจากนี้พวกเขายังมีฟาร์มสำหรับเลี้ยงม้าเลี้ยงลาและไก่ไว้เป็นงานอดิเรกอีกด้วย